มาที่
หุ้นเด่น
หุ้นเด่นประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ของเราดีกว่า วันนี้เราเลือกตัว TKS มา
ค่ะ
คือสาเหตุที่เลือกมาในวันนี้เนี่ย เพราะว่าคือมองเมื่อวานพยายามมองในหลาย ๆ มุมแล้ว
อืม
ว่าทำไม TKS ถึงราคาเท่านี้ ซึ่งพอดูไปดูมาเนี่ย ก็รู้สึกอยู่ดีว่ามันก็ไม่ควรราคาเท่านี้
ราคาเท่านี้คือราคาปัจจุบันใช่ไหมคะอืม
ใช่ ราคาปัจจุบันเนี่ยเรามองว่า TKS ยังถูกเกินไปมากเมื่อเทียบกับตัว
ค่ะ
SYNEX นะครับ คือ SYNEX ตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยปาเข้าไปแบบ สิบแปด บาทกว่าแล้วนะ ในขณะที่ TKS เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ด บาท
ค่ะ
TKS เนี่ยถือหุ้นอยู่ใน SYNEX เนี่ย สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคา SYNEX ขึ้นเนี่ยราคา TKS ควรจะ relate ขึ้นตาม คือล้อไปกับ SYNEX นะครับ เราลองประเมินดูเนี่ย ถ้าราคา SYNEX อยู่ที่ สิบเก้า บาทนะ ราคาเป้าหมายของเราเลยนะ สิบเก้า บาท SYNEX เนี่ย
ค่ะ
มูลค่าที่ TKS ควรจะได้เนี่ยคือ สิบจุดเจ็ด บาท ที เคเอส
อืม อันนี้ยังไม่รวมตัว TKS เอง
ยังไม่รวมตัวโรงพิมพ์ TKS เอง ซึ่งเราอาจจะตัดออกไปเพราะว่าธุรกิจเขาตอนนี้อาจจะไม่ได้แบบกำไรเยอะแยะมากมายเหมือนในอดีต
ดีมากค่ะ
เราสมมติว่าเราให้ตรงนี้เป็นศูนย์เลยนะ
อืม
ราคาของ TKS ก็ควรจะ สิบ บาท เจ็ดสิบ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อ dividend yield TKS เนี่ยค่อนข้างน่าน่าสนใจมากนะครับ ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกกว่าตัว SYNEX ค่อนข้างชัดเจน เดี๋ยวลองคำนวณให้ดูก็ได้นะครับ สมมุติว่าราคา SYNEX ตอนนี้เลยนะ เอาตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดสี่ นะ มูลค่าหุ้นเอ่อจำนวนหุ้น SYNEX คือ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านหุ้น
อืม
เพราะฉะนั้น Market Cap SYNEX อ่ะ หมื่นห้าพัน นะตอนนี้
เกือบหมื่นหกอ่ะ
แล้ว ที เคเอส
ค่ะ
ถือหุ้นอยู่ สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แปลว่ามูลค่าของ SYNEX เนี่ยเป็นของ TKS อ่ะ
หกพัน
หกพัน แล้วเราลอง discount ลงมาสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โทษที อ่ะ หกพัน
คูณจุดแปด
ก็เหลือประมาณสัก สี่พันแปดร้อย
ค่ะ
นะครับ เหลือ สี่พันแปดร้อย เนี่ยเป็นของ TKS
แล้วก็จับหารด้วยหุ้น TKS
ใช่ หุ้น TKS มี สี่ร้อยหกสิบสอง ล้านหุ้น
โอ้โห ไม่นิกจำเก่งขนาดนี้
จดมา
อ๋อค่ะ
เนี่ย ขนาดราคาปัจจุบันเนี่ย มูลค่า TKS ก็ควรจะอยู่ประมาณ
อืม
สิบจุดสี่
อืม
โดยประมาณ
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้มันถูกเกินไปแล้วถามว่า แล้ว แล้วคือราคา TKS ตอนนี้มันประมาณ เจ็ด บาทใช่ไหม
อืม
ถ้าเราใช้ เจ็ด บาทคูณด้วย สี่ร้อยหกสิบสอง เนี่ย มันคือ สามพัน กว่าล้านเองนะ Market Cap TKS นะ สามพัน
ค่ะ
กว่าล้าน แต่ Market Cap SYNEX ในส่วนของ TKS อ่ะ หกพัน
หกพันอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันถูกกว่า SYNEX ไปประมาณ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอืมเราเลยคิดว่ามันไม่
ค่ะ
มันไม่น่าจะใช่ราคานี้นะสำหรับ ทีเค
ค่ะ
เอส แล้วก็สำหรับใครที่อาจจะแบบอู้ TKS สภาพคล่องไม่ค่อยมี
อืม
จริงๆ ตั้งแต่เราเริ่มแนะนำมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ก็ขยับขึ้นได้ดี volume ก็เข้าตลอด
ใช่ ใช่ คือราคาขยับจากประมาณเนี่ยนะครับ หก บาทเนี่ยขึ้นไป เจ็ด บาท
ค่ะ
แล้วถ้าดูปริมาณการซื้อขายเราใส่ volume เข้าไปเนี่ย เริ่มมีมูลค่าการซื้อขายที่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับในช่วง ห้า วันที่ผ่านมา
ค่ะ
นะครับ หรือถ้าใครคิด ถ้าใครชอบเล่น pair trade นะ
อืม
เราแนะนำว่าให้ long TKS หรือว่าซื้อ TKS
แล้วก็ไป short ซินเน็ก
แล้วไป short SYNEX ซึ่ง อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะ คือ
อืม
ถ้าเกิดว่าคือมันต้องมีใครสักคนเนี่ยที่ต้องล้อเข้าหากัน คือถ้าไม่ TKS ขึ้น
ค่ะ ก็ซินเน็กลงอ่ะ
SYNEX ก็ต้องลง
อืม
เออมี สอง อย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยในในเชิงกลยุทธ์เนี่ยแนะนำให้เล่น pair trade ได้นะครับ ซื้อซื้อ TKS ขาย SYNEX นะ เพราะว่า SYNEX เอาจริงๆ ราคาเป้าหมายเราให้ สิบเก้า บาท
ค่ะ
ราคาบกดามา สิบแปด บาทกว่าแล้ว upside ไม่ค่อยมี
upside ก็จำกัดแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้น TKS น่าสนใจกว่ามากนะครับ ราคาเป้าหมายเราให้ไว้
อืม
สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ
ค่ะ
แล้วก็แนวต้านเนี่ยคือต้องบอกว่าถ้าดูกราฟ week เนี่ย ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยจ่อ test แนวต้านสำคัญเลยนะ ประมาณ เจ็ด บาทถึง เจ็ดบาทยี่สิบ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทะลุขึ้นไปได้เนี่ย upside ด้านบนนี่โล่งเลยนะครับสำหรับตัว TKS นะมีโอกาสขึ้นไปหาอย่างน้อยๆแต่ผมคิดว่าต้องมีประมาณ
เปิดเลยอ่ะ ค่ะ
แปด บาทอ่ะ
ค่ะ
อืมก็เลยเลือกมาย้ำอีกทีนึง
อืม
สำหรับ TKS นะครับราคาเป้าหมาย สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ เป็นหุ้นเด่น
ค่ะ
ประจำวันนี้นะครับ วันที่ ห้า นะอาจจะเปลี่ยนนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจำผิดลืมเปลี่ยนวันที่
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมแคปหน้าจอกันใหม่
ใช่
อืม วันที่ห้ากุมภาพันธ์
โอเค
ค่ะ
วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ หุ้นเด่นประจำวันนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผมอ่ะเหลือเวลา
อ่ะ